นิทานเรื่องมดกับตั๊กแตน ในวันที่อากาศแจ่มใสของปลายฤดูใบไม้ร่วง ครอบครัวมดก็ออกมาทำงานกันอย่างคึกคัก ท่ามกลางแสงแดดอันอบอุ่น ในระหว่างที่ทั้งครอบครัวกำลังช่วยกันนำเมล็ดข้าวที่สะสมไว้ในช่วงหน้าร้อน ออกมาผึ่งแดดอยู่นั้น ก็มีตั๊กแตนหิวโซตัวหนึ่ง เดินกอดไวโอลินมาขอแบ่งปันอาหารจากครอบครัวมดเพื่อประทังชีวิต อะไรกัน มดน้อยร้องออกมาอย่างตกใจ ที่ผ่านมาเจ้าไม่ได้สะสมอาหารไว้กินตอนหน้าหนาวเลยเหรอ แล้วช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาเจ้ามัวไปทำอะไรอยู่กันแน่ ก็มันไม่มีเวลาให้สะสมอาหารเลยนี่ ตั๊กแตนโอดครวญ เพราะข้ายุ่งอยู่กับการแต่งเพลงทั้งวัน กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็หมดหน้าร้อนไปเสียแล้ว มดน้อยยักไหล่อย่างไม่สบอารมณ์ แต่งเพลงเนี่ยนะ ครอบครัวมดพากันร้องลั่น ดีจริงๆ ถ้าแต่งเสร็จแล้วเจ้าก็ไปหัดเต้นต่อเสียเลยสิ พูดจบครอบครัวมดก็หันหลังให้กับตั๊กแตน แล้วแยกย้ายกันกลับไปทำงานต่อ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่ามัวแต่เที่ยวเล่น เมื่อถึงเวลาทำงาน